สวัสดีครับ ผมภูมิคาโรครับ วันนี้คาโรขอนำเสนอ Crossover ในสไตล์ Luxury ครับ BMW X วัน S Drive ยี่สิบ D Highline ปี สองพันสิบสอง สีขาวสภาพสวยคันนี้กันครับ สำหรับการออกแบบและดีไซน์ของ X วัน คันนี้นะครับ ขึ้นชื่อว่าตระกูล X ความเป็นสปอร์ตต้องมาเป็นอันดับแรกครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นสายต่างๆนะครับ รวมถึงการติดตั้ง rack บริเวณที่เพดานของรถนะครับ นอกจากนี้ไฟทั้งหมดกระจังหน้าทั้งหมดก็ออกแบบให้มีความสปอร์ตแต่ยังแฝงถึงความ luxury นะตามสไตล์ของ BMW นะครับ ไฟทั้งหมดนะครับเป็นไฟแบบซีนอนทั้งไฟสูงและไฟต่ำปรับอัตโนมัติได้ตามความเร็วของรถนะครับ นอกจากนี้ที่บริเวณที่ปัดน้ำฝนรวมถึงไฟทั้งหมดเนี่ยยังมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดปริมาณน้ำฝน และปรับได้อัตโนมัติเช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งบริเวณด้านหน้าและด้านหลังครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ในตัวนะครับ นอกจากนี้ยังมีระบบไฟส่องสว่างต่างๆ ที่ทำให้รถคันนี้พิเศษมากยิ่งขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็น Welcome Light หรือระบบไฟ Follow Me Home ครับ หรือไฟสองทางขณะดับเครื่องยนต์ก็มีมาให้กับรถ X วัน คันนี้ครับ ดีไซน์ด้านข้างของ X วัน คันนี้นะครับ สิ่งแรกที่เห็นเลยคือล้อเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ห้า ก้านคู่ทรงสปอร์ตนะครับรัดด้วยยาง สองสองห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ครับ ส่วนไฟแก้มตรงนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับดีไซน์ด้านหลังของ X วัน คันนี้นะครับ ก็ยังคงความสปอร์ตเอาไว้ได้อย่างลงตัวนะครับ ตัวเสาอากาศนะครับเป็นแบบครีบฉลามนะครับ มีการติดตั้งไฟเบรกดวงที่ สาม มาให้เรียบร้อยนะครับ ภายในตามสไตล์รถ เอส ยู วี ครับ ก็จุของได้ค่อนข้างเยอะเลย สามารถพับเบาะได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ สำหรับการตกแต่งภายในทั้งหมดของ BMW X วัน คันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าหรูหราแล้วก็มีระดับมากๆครับ โดยที่โทนตกแต่งทั้งหมดจะเป็นโทนสีดำและ Red Brown เสริมการตกแต่งให้มีความหรูหรามากยิ่งขึ้นด้วยการตกแต่งแบบลายไม้นะครับ นอกจากนี้เบาะทั้งหมดหุ้มด้วยหนังแท้เนวาดาครับ สามารถปรับไฟฟ้าได้ที่สำคัญคือมีระบบ Memory Seat ให้ถึง สอง หน่วยความจำด้วยกันครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ สาม ก้านทรงสปอร์ต multifunction พร้อมโลโก้ BMW หรูหรานะครับ สามารถวางสายรับสายเพิ่มเสียงระบบต่างๆ ได้ภายในรถคันนี้นะครับ รวมถึงมีระบบ Cruise Control ด้วยนะครับ ส่วนฟังก์ชัน iDrive พร้อมจอมอนิเตอร์ แปดจุดแปด นิ้วก็ใช้งานได้ง่ายครับ สามารถใช้ Center Commander บริเวณตรงนี้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงทำได้ง่ายมากๆครับ ส่วนการเชื่อมต่อทั้งหมดนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธมีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ รวมถึง ยู เอส บี ก็มีมาให้ภายในตัวนะครับ พื้นที่แถวหลังนะครับ บอกได้เลยว่านั่งสบายมากๆ Headroom Legroom เหลืออยู่เยอะมากครับ นอกจากนี้ยังมีไฟสำหรับการอ่านหนังสือด้วยนะครับ แล้วก็มีที่เท้าแขนครับ ซึ่งสามารถวางแก้วน้ำได้ถึง สอง แก้วด้วยกัน มีคาร์ซีทไว้ให้ด้วยสำหรับใครที่มีลูกเล็กนะครับ ระบบความปลอดภัยของ BMW X วัน คันนี้นะครับ จัดมาให้เหลือใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย ทั้งด้านหน้าด้านข้างพร้อมม่านนิรภัยครับ มีระบบเบรกแบบ เอ บี เอส และระบบเพิ่มแรงเบรกอัตโนมัติ มีการควบคุมการเบรกขณะเข้าโค้งนะครับสำหรับสมรรถนะการขับขี่นะครับ เรียกได้ว่าใช้งานได้ดีทั้งในเมืองและนอกเมืองสำหรับเจ้า เอ็กซ์ วัน คันนี้ครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail สี่ สูบแถวเรียงขนาด สองพัน ซีซี นะครับ พร้อมระบบเทอร์โบแปรผันให้กำลังแรงม้า สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าครับ ส่วนแรงบิดนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ และทั้งหมดนี้นะครับ คือความน่าสนใจของ BMW X วัน S สองสิบ ดี แบบ Highline ครับ สีขาวปี สองพันสิบสอง สภาพสวยกับราคาที่เชื่อว่าทุกคนจับต้องได้แน่นอนครับ อย่าลืมติดต่อคาโรมาได้เลยนะครับ เรามีการรับประกันคาโร Certified ที่ทำให้คุณมั่นใจในทุกการซื้อรถยนต์มือสองกับเราครับสำหรับวันนี้ภูมิคาโรขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Carro.